ทีน <Cornell>. ี้ก็ตาคนตาขอโทษแล้วทีนี้เขาไอคนที่โดนเหยียบอ่ะมันไม่ยอม เมาแล้วทำไมคุณจ่อยิงอะไรได้ขนาดนีก้กดมีคนมาทำกับลูกคุณม,มั่งวะจะทำยังไงใช่จิงจิมันใอคนนั้ไอ่ะใคไมาให้เนี่ยได้มาอกวาน้อปะจ้อไอยดยด

ีนี้ก็ตาคนตาขอโทษแล้วทีนี้เขาไอคนที่โดนเหยียบอะ่ะมันไม่ยอมทีนี้ก็เอาคนโตมาพูดแบบว่าเคลียร์กันจบแล้วไงก็คือทางนีก็ว่าเออจบแล้วก็คือออกมาบ้านกลับบ้านกันทีนี้ฟังนั้นไม่ยอมจบก็คือส่วนทางมาก็ยิงเลยอบอกมึงยังไงมึงไงแล้วก็ยิงเลยอะ่ะแล้วที่ผ่านมาหลานเคยมาเล่าให้ฟังไหมเวลาไปเที่ยวมีปัญหากับไปรุ่นต่างหมู่บ้านเลยเนี้ยไ,<ง>ไ,ไม่เคยเลย ทางคนก่อเหตุมาพี่อยากจะถามอะไรเขาไหมทําไมต้องเอากันให้ถึงความจริงอะ่ะไอตัวคนนั้นมันไม่ได้เป็นคนยิงนะมันสั่งให้พี่คนหนึ่งมันยิงนะไอคนที่เจ็บอะ่ะมันไม่ได้ยิงอืมก็คือไม่ใช่คือมัน,มนไปสั่งลูกพี่มันบอกเดี๋ยวคุณจะให้ลูกพี่มันมาจัดการก็คือไม่ใช่คนที่ว่ามีเรื่องทะเลาะกันใช่ก็คือเป็นใครทําไมก็มมคืออยากจะถามเขาว่าทํากับหลานทำไมใช่ ทำไมเรื่องแค่นี้เอากันถึงตายเลยเหรอมันไม่ใช่มาอ้างว่าเมาเมาหรอกเมาแล้วทำไมคุณจ่อยิงอะไรได้ขนาดนั้นทางครอบครัวหสิกรรมไหมยังทําใจไปได้อะไรเลยถ้าเขาจะไปขอขมาศพทางญาติยินยอมไหมครับหลยวแต่แม่แต่นี่พี่ไม่เลยถ้าเกิดมีคนมาทําก็ลูกคุณมั่งล่ะจะทำยังไงลูกชายออกไปเทียบ่อยแล้วไหมรับบ่อยนะสอบรอเขาคุยเยอะบ แล้ววันที่เขาจอกบาคือเมื่อคนะืนน่ะเขาได้บอกแม่นะว,ว่าเขาจะไปเที่ยวกับเพื่อน,อนไปเที่แล้วตอเ,เิดลูกชายจะมีปัญหาอะไรไหแมแม่ก็ไม่ค่อยรู้หรอกเพราะมันไม่ค่อยพูดคุณไม่ค่อยพูดคนไม่ค่อยพูดครับแ,แ,แล้วแม่รู้ไหมว่า,ว,า,ว,าว่าเขาแบบมาโดนทำแบบนเพราะอ,อ,อะไร,รพวกคุณรู้จากล้อเห่อ ถ้าทางคนก่อเหตุาาหไปขอขมาศพไม่ต้องไม่อยากจะฝากอะไรบอกเข้าไหม,ไม,ไมไข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า20ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆสาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ